สวัสดีค่ะ FC ของแม่มะลิซ้อนทุกคน วันนี้ นาขวัญ จะมาเล่าเรื่อง การปลูกผักกินเอง มันดีอย่างไร ข้อดีของการปลูกผักกินเองนะ มีเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งได้ผักสดที่ดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะว่าเราปลูกผักกินเองนะ เราจะเก็บกินเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ ถ้า เราเก็บกินเราก็จะมีวิตามินเยอะๆ ถ้าเราซื้อ มาแช่ตู้เย็นไว้นานๆเนี่ย วิตามินมันก็สูญหายไป แล้วก็เสียคุณค่าทางอาหาร ทำให้คุณค่าทางอาหารน้อยลงนะจ๊ะ ประโยชน์ข้อที่สอง มีส่วนช่วยในการดูแลโรค ผักต่างๆที่เราซื้อมาจากตลาดนั้นน่ะ ไม่ได้ปลูกในเมืองหรือในประเทศของเราเสมอไปนะจ๊ะ ผักบางอย่างนะขนส่งมาจากไกลๆนู่นนะ ดังนั้นการปลูกผักไว้ที่บ้านเราจึงเป็นทางที่ดีในการรักษาโรคอีกทางนะจ๊ะ เป็นการส่งเสริมให้ ลดโลกร้อนด้วยจ้า และอีกอย่างข้อที่สามถ้าเราปลูกผักร่วมกับเด็กๆ ก็จะเป็นการ เรียนรู้เรื่องอาหารเพื่อสุขภาพให้เด็กๆหัดปลูกผักกันนะจ๊ะ แล้วก็ข้อที่สี่ไม่ต้องกังวลเรื่องการฆ่าแมลงนะ ทุกคนก็รู้ว่าผักที่ตลาดน่ะบางทีก็จะใช้สารเคมีกัน แต่ถ้าเราปลูกเองก็หลีกเลี่ยงสารเคมีได้นะจ๊ะ แล้วก็ข้อที่ห้าประหยัดเงินในกระเป๋าจ้า แล้วก็ข้อที่หกทำให้เรามีความสุข ยายปลูกผักยายมีความสุข นาขวัญก็มีความสุขกับยาย นาขวัญน่ะ รักยาย เพราะว่ายายน่ะ ปลูกหญ้าแมวให้นาขวัญกิน นี่เห็นไหม ผักที่ยายปลูก ยายเพาะเมล็ดผักบุ้งกับเม็ดแมงลัก ยายปลูกกระถางเดียวกันเลย ยายบอกว่าจะได้ประหยัดพื้นที่ ฝากช่องแม่มะลิซ้อนของยายด้วยนะจ๊ะ